สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับอสารคามนะครับท่านผู้ชม ลงซาบ่ได้อาจารย์ว่าให้บ่าวเฒ่าฟาวลงให้เลย นะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม โอ้นะครับงวด สามหกหกสามเขาอยู่พี่น้องงวดที่ผ่านมา พึ่งหลุดนะครับผมอสารคามถือว่าเป็นเซียนท่านหนึ่ง ที่ถือว่าแม่นนะพี่น้องเนาะมีงวดเขางวดหลุดบ่เป็นหยังให้กำลังใจสู้เซียนสู้อาจารย์นะครับงวดเขาเฮาก็ชื่นชมนะครับงวดหลุดเฮาก็ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอาจารย์ว่าลงให้เลยนะครับบ่ต้องซ่านะครับผม ลงให้เลยบ่าวเฒ่าตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับนะครับผม ได้มาแล้วคือเก่า
ครับครับได้อีกแล้วครับ
อ่าได้อีกแล้วอาจารย์ว่า <laughs> นะครับอสารคามนะครับท่านผู้ชม อืม <coughs> งวดนี้จังไหนปรับเปลี่ยนสูตรปรับเปลี่ยนนี่บ่ครับผม
ครับครับเปลี่ยนสูตรใหม่
หรือจังไหน
เอาเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วครับ
ปรับเปลี่ยนสูตรให้ใหม่โอ้
ครับผม
หลุดแค่งวดนี้ปรับเปลี่ยนสูตรเลยบ่อาจารย์
มันไปพร้อมกันเหมือนเลยไหมครับ
อืมเลขเด่นเลขติดคือว่ามันหลุด
ครับผม
งวดนี้ สูตรที่จะลงให้นี่เป็นยังไงได้ได้ลองคำนวณเบิ่งมาบ่
ครับผม
ครับ
คำนวณมึงแล้วครับ
อ่าเบาดังนิดนึงได้อาจารย์เด้อ
งวดที่ผ่านมากับคำนวณไว้แล้วมันก็มาของของมันอยู่ครับ
ครับ อ่า สูตรที่จะลงให้นี่ก็ถือว่ามั่นใจมั้อาจารย์
ครับ
อืม นะครับเพราะว่า เอฟ ซี นะครับของอสารคามนี่ครับที่ผ่านมานะครับเพิ่นก็เห็นผลงาน นะครับถือว่าเดินดี ถ้าหลุดก็จะหลุดแค่งวดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จะเข้ามาต่อเนื่องนะครับ คืองวด สามหกหกสามนะครับงวดที่ออกศูนย์หกสามนะครับอาจารย์เพิ่นก็ให้สามหกนะครับมาหกสาม อ่า งวดนี้ คือว่าจะมีจับสามตัวให้พร้อมบ่อาจารย์
ครับผมจับสามตัวให้
เห็นส่งมาให้บ่าวเถาว่ามีชุดสามตัวนำอืม
ครับ
ครับ
ผม
ชุดนี้จะเป็นบนอย่างเดียวบ่อาจารย์
ครับครับเป็นบนอย่างเดียวเหรอครับ
เป็นบนอย่างเดียวอืม
ผม
เสียดายอาจารย์เลขเจไงเลขพี่ไงเนาะ
ครับครับ
ให้มาล่างเม็ดเดียว
เมื่อวานมีสี่กันวันนี้มันเป็นปีสามแล้วครับ
ครับ เพิ่นให้มาเม็ดเดียวสี่ศูนย์
เม็ดเดียวเหรอครับ
ครับ อืม เอาอาจารย์เอาเลยครับเบาเสียงดังในเด้ออาจารย์เด้อนะครับผม
ครับครับครับ
อ่า
เลขติดเด็กมากนี่ก็คือมีหนึ่งมีสองด้วยครับเด้อ
ครับ
หนึ่งสองสี่ห้าหกครับ
อันนี้เป็นมาครบบนครับผม
ครับผม
อ่า ไอ้บ่าวเฒ่าเขียนว่ามาครบบนบ่ครับ
ครับผมมาข้างบนครับ
มีหนึ่ง
มีสอง
มีสอง
มีสี่
มีสี่
มีห้า
มีห้า
มีหกครับ
มีหกอ่า
ครับ
หนึ่งสองสี่ห้าหกห้าตัวมาครบบน มาครบบนสองตัว
ผมจับตัวเด่นตัววิ่งนะเอาหกกับสองเลยครับเด้อ
ครับ
ครับ
ถ้าวิ่งให้เน้นหกกับสอง
ตัวที่หกกับสอง
เด่นหกกับสอง
ครับผม ครับ
ครับอืม อาจารย์
ครับผม
ห้าตัวนี่ผมถามเนี่ยมาครบสองตัวหรือสามตัว
มาครบสองตัวครับ
มาครบสองตัวได้ท่านผู้ชมเด้อห้าตัวมาครบสองตัวเป็นสูตรใหม่ของอสารคาม นะครับผมจับคู่ครับอาจารย์
จับคู่ครับมี สี่สองครับ
สี่สอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสองครับ
หกสองครับ
ครับผม แล้วก็หกหนึ่งอีกคู่หนึ่งครับ
หกหนึ่งครับผม ครับ
ครับผมสี่คู่ครับ
สี่คู่สี่สองห้าสองหกสองแล้วก็หกหนึ่ง อ่า
ครับผมจับคู่แค่นี้แหละครับ
จับคู่ให้แค่นี้อืม
ครับผม
เป็นจังไหนลงสูตรไม่งวดแรกนี่มั่นใจวะ
ตามสูตรของมันก็เดินมาดีเลยครับ
เดินดี
มันครับผมก็ว่ามั่นใจอยู่นี่แหละครับ
อ่า ครับ เอาจะจับสามตัวให้ชุดใดอาจารย์ สามตัว
หลักร้อยเอาเอามีมีหนึ่งมีสี่มีแปดครับมาจับ
หลักร้อยนะครับ หลักร้อยมีหนึ่งมีสี่มีแปดอ่า
ครับผม
แล้วก็เอาหลักใดมาจับ
ที่เน้นทางหลักแปดครับสี่ล่องสี่ไว้แล้วครับ
จะเอาแปดจับแปดใส่เห็นบ่
ครับผม
ผู้ใดมักซีก็คือซี
ครับ
นะครับเพราะว่าที่อาจารย์ทรงไม่ผมนี่อาจารย์จะจับชุดหลัก ชุดหลักแปดให้ ครับ
ครับผม
ก็จะมีแปดได้อาจารย์
แปดหกสองครับ
ครับ
แปดห้าสองครับ
ครับ
แล้วก็แปดสี่สองครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็แปด
เลขสองตัวกลับตัวไปน้ำเลยครับ
แล้วก็แปดได้อีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ส่งให้ผมน่ะ
แปดห้าหกคู่หนึ่งครับ
อ่าแต่ว่าในสองตัวอาจารย์ไม่ได้จับหาหกให้เด้
ครับผมแต่ว่าจับเป็นสามตัวไปเลยครับ
จับเป็นสามตัวนะครับเนาะเอาท่านผู้ชม
ครับ
แปดสี่สอง แปดห้าสองนะครับ แปดหกสอง
ครับผม
แล้วก็ แปดห้าหก
แปดห้าหนึ่งครับเออแปดห้าหก
อ่า แปดห้าหกมาอาจารย์
ครับผม
ครับอ่าท่านผู้ชม อืม นะครับ จะได้ จะได้สี่หางนะครับชุดสามตัว
ครับผมสี่หางเลขสามตัวมีสี่หาง
ครับอืม เน้นชุดไหนเน้นคู่ใด
สองตัวครับมีสี่หางสี่คู่ครับผม
มีตัวเน้นบ่อาจารย์
เน้นในหกสองเหรอครับแปดหกสอง
เน้นที่แปดหกสอง
ครับผม
ครับ สองตัวเน้นหกสอง
ครับผมหกสอง
ครับ อืม อืม
หกสองสี่สองเหรอครับเลขสองคู่นั่นแหละ
หกสองสี่สอง
ครับผม
แต่ว่าหกหานี่บ่ได้บ่ได้ตัดให้เนาะบ่ได้หาหกนี่บ่ได้
ครับผมไม่ได้ตัดครับ
บ่ได้ตัดให้ อืม
ครับผมอัน เอฟ ทีก็ตัดเอาครับ
ครับ
ครับผม
อืม เอานะครับท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่ ชุดใหม่ <laughs> เอามาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้ออันนี้เป็นสูตรชุดมาครบบนบ่อาจารย์
ครับผมมาครบบนครับ
อ่านี่อาจารย์อยู่ที่สาย นี่ชุดสามตัวที่อาจารย์จับให้เด้อพี่น้องเด้อ ชุดสามตัว นะครับชุดสามตัว นะครับผมอืม เป็นสูตรใหม่
มาครบบนแล้วครับ
ครับ
จับคู่ได้หันละครับได้หาตัว
ในหาตัว
ประกบให้
ครับผม
ครับผม
มาครบบนหนึ่งสองสี่ห้าหก คือหาตัวนี้มาสองตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ห้าตัวมาสองตัวนะครับท่านผู้ชม จับคู่ให้สี่สองหาสองหกสองแล้วก็หกหนึ่ง นะครับ
ครับผม
แต่ว่าหาหกนี่บ่ได้จับให้เห็นบ่อาจารย์
ครับผมหาหกมันเป็นเลขสามตัวมาเลย
หาหกก็คือเป็นนี่ชุด
บ่ได้ตัดออกครับผม
ชุดแปดห้าหก
ครับผม
หลักร้อยหลักร้อยมีหนึ่งสี่มีหนึ่งมีสี่มีแปดเน้นที่แปด
ครับผม
ครับอืม
ครับ
ครับผม จับหลักแปดผู้ใดแต่ว่าตัวร่องนี่สี่บ่อาจารย์
ครับผมลองตัวลองซีครับแม่ไปเอาซีมา ประกบ
ครับ อาจารย์บรรจับแปดสี่สองแปดห้าสองแปดหกสองแปดห้าหกด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดมักซี่กับสี่สี่สองสี่ห้าสองสี่หกสองแล้วก็สี่ห้าหก นะครับ
ตัวเน้นวิ่งวิ่งวิ่งบนกับเด่นเน้นหกแล้วครับ
วิ่งเด่นที่หก
ครับผม
อ่า วิ่งหกได้ครับท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมนะครับ คือหกกับสองนี่ตัวเด่นมันบ่
ครับผม
ถ้าวิ่งวิ่งหกเลย
ครับผม
อ่า
หกครับ
วิ่งวิ่งหกท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับสี่สองห้าสองหกสองหกหนึ่งถ้าผู้ใดมาอีกตัวหนึงก็คือหาหกพี่น้องนี่ครับ อันนี้ <laughs> เห็นชัดป่ะท่านผู้ชมนะครับชุดสามตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่าอาจจะอันนี้แน่ขีด ตรงกับเลขโทษแน่ไม่โทษแน่นะพี่น้องเนาะแคปเอา นี่ครับวิ่งวิ่งหกอสารคามนะครับผม ของไอ้พี่ใหญ่เนี่ยบ่
ครับผม
ครับเอาเอาคือเก่าแหละครับผมเพราะว่าแค่คู่เดียวนะครับเนาะ
มันบ่หลายคู่เนาะ
อ่า ของพี่ใหญ่พี่สาวใหญ่นะครับของพี่พี่ใหญ่
ครับผม เพื่อมันมาก เด็ดๆอีกจัง
ครับ โอ้
ครับผม
เลขเพิ่นแค่ตัวเดียวเนาะสี่ศูนย์นะครับ
ครับผม
เป็นล่างอย่างเดียวมันบ่จัง
ครับผมเป็นล่างเพิ่นให้เน้นเลขที่หน้าล่างครับผม
เป็นอืม ครับอืม
ครับ
เพิ่นให้สี่ศูนย์มาสี่สาม
เออสี่ศูนย์ออกสี่สาม
อืมเนาะครับอืม
ครับผม
อาจารย์ สูตรเก่านี่ก็เดินดีเด้ผมมาสูตรที่อาจารย์ให้นี่
ครับผม
มาเปลี่ยนงวดนี้
สูตรเก่า ครับผมสูตรเก่ามันสิมีอยู่ มันสิได้อยู่หกคู่
อ่า
ครับผมเลขติดมันสิมีมันสิมีอยู่มีมีแปดมีเก้ามีศูนย์
มีแปดมีมีไหนไหมครับ
แปดแล้วก็เก้าแล้วก็ศูนย์
อันนี้เป็นเลขเด่นหรือเลขติด
เลขติดครับ
อืม
สูตรเก่า
นะครับ สูตรเก่า
หลักสิบเลขเด่นก็มันสิเป็นได้สองกับหกสามครับ
เด่นสองกับสาม
ครับผมมันจับคูณที่ได้หกคู่
อ๋อจับคู่กับแปดกับเก้ากับศูนย์จับใส่กับสองแปดสองเก้าสองศูนย์
ครับผม
สามแปดสามเก้าสามศูนย์ถ้าเป็นชุดเก่า
ชุดเก่ามันจะเป็นบนเป็นล่างนะครับชุดนี้
ชุดเก่าจะเป็นบนเป็นล่างชุดนี้จะเป็นชุดบนมาครบบน
ครับผมมันชุดไม้นี่มันจะเป็นบนอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับผม
เอานะครับ จังไรกัน ถ้าชอบชุดเก่าด้วยพี่น้องสูตรเก่าของอาจารย์เพิ่นจะเป็นเด่นสองกับสามเลขติดจะเป็นแปดเก้าศูนย์จะได้หกคู่เป็นบนล่างคือสองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์นี่คือชุดเก่าเอ้ยนี่นี่คือสูตรเก่า แม่นบ่อาจารย์
ครับผมสูตรเก่า
เอาเอาท่านผู้ชมบ่าวเถาจะรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่นะครับผม ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพระ เอฟ ซี เฮงๆอาจารย์เนาะ
ครับผมเรื่อยๆเงี้ยๆเก่าเหรอครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เอา อสารคามนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอฟ ซี ก็รออาจารย์มาลงเลยนะครับสูตรใหม่ นะครับมาครบบนจับให้แค่สี่คู่มาครบบนมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีหกห้าตัวมาสองตัวนะครับจับคู่ให้มีสี่สองห้าสองหกสองหกหนึ่ง นะครับหลักร้อยมีหนึ่งมีสี่มีแปดเด่นที่แปด จับให้ตัวเด่นคือแปดสี่สองแปดห้าสอง แปดหกสอง แล้วก็แปดห้าหก ห้าหกอาจารย์เพิ่นบ่ได้จับให้เด้อพี่น้องเพิ่นจับให้แค่สี่คู่ถ้าใครชอบก็จับได้เพราะว่าเป็นสูตรห้าตัวมาสองตัวนะครับเอากราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมสุขภาพดีแล้วเงินทองก็ไหลมาได้พี่น้องเด้อให้เฮงๆให้รวยๆแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ